ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำห้องเรียนเสมือนจริงนะคะใน Zappa Zappers กันนะคะอ่ะก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิล zapper นะคะอ่า .com นะคะอ่ะกดเข้าไปเลยนะคะพอเราอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างปึ๊บปึ๊บอ่าเราจะเห็นคำว่า Explorer Zapworks ให้เราคลิกตรงนี้เข้าไป เพื่อที่จะทำการล็อกอินสร้างโปรเจกต์กันนะคะอ่าพอเรามาถึงหน้านี้ได้แล้ว ให้เราทำยังไงต่อ ให้ทุกคนไปที่ล็อกอินเลยค่ะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยสมัครให้ล็อกอิน เอ้ยให้ไปที่ free trial นะคะ อ่าทีนี้เราล็อกอินเป็น with Google อ่าแล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราจะใช้เว็บไซต์อะไร เอ๊ะเราจะใช้ Gmail ตัวไหนนะคะ เช่น Gmail ไหนที่เราใช้กับการสมัครเราก็ควรใช้ Gmail นั้นนะคะอ่ะทีนี้ให้เรามาที่เครื่องหมายบวก New Project ตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่ะให้เราเลือกเป็น โอเค delete delete ปึ๊บ new project อ่า แล้วก็เป็นให้เราเลือกเป็น design วงเล็บเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการสร้างของพวกเรา ถ้าสมมติว่ามันตัวนี้ปุ๊บ เราล็อกอินใหม่นะคะ new project ขึ้นมานะคะถ้าสมมติว่าเรามีโปรเจกต์เดิมอยู่แล้ว เราจะสร้างให้เราคลิกเข้าไปที่โปรเจกต์อ่าตรงนี้ปุ๊บ แล้วให้เราเลือกเป็น Open Design อ่าพอเรา Open Design มาแล้วปุ๊บ อันนี้จะเป็นงานเดิมที่เราเคยทำกันไว้ใช่ไหม และทีนี้จะมาต่อให้ว่าเวลาที่เราจะทำ Contact ปุ่มเราจะทำยังไง หรือเพิ่มเติมให้ เช่น เราอาจจะทำหนึ่งวิชา อ่าซีนที่หนึ่งอาจจะเป็นปก หรือว่าอาจจะเป็นเนื้อหาวิชาหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่พวกเราจะทำนะคะ ทีนี้ในตัวนี้มันจะเป็นการอัปโหลด เช่น เราจะอัปโหลดรูปภาพเราไปที่ Image แล้วให้เราเลือกเป็นอัปโหลด Image นะคะ หรือว่าถ้าเราเคยอัปโหลดรูปภาพไปแล้วมันก็จะมีค้างโชว์อยู่ในลักษณะนี้ให้เรานะคะ อันนี้ก็คือหน้าปกหน้าแรก ทีนี้เรามาดูการที่เรามีซีนสองอ่าซีนสองของเราอาจจะเป็นหน้าเนื้อหาหรือหน้าอะไรก็ตามนะคะ แล้วเรามีซีนสามคืออาจจะเป็นเนื้อหาวิดีโออ่ะเรามีสามซีน เราจะทำยังไงให้เวลาที่เราสแกนโค้ดแล้วปุ๊บมันจะไปได้ทั้งสามซีน เราจะต้องใส่ปุ่ม Contact ตัวนี้ก็คือ เราจะต้องมีปุ่มนะคะ ก็คือเช่นปุ่มตัวนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีอยู่ อ่ะปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่ม ปุ่ม next ปุ่ม back ปุ่มอะไรเงี้ย ถ้าเราอยาก อันนี้คือหน้าแรกที่เราทำเป็น scene ที่หนึ่ง ถ้าเราอยากให้มันไป scene ที่สองเราจะทำยังไง เราจะต้องมาใส่ action ให้มันจาก property ธรรมดาใช่ไหม ให้เรามาที่เป็น action action ตัวนี้ on top ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น go to scene หลังจากนั้น scene ให้เราเลือกเป็น scene ที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นการใส่ action scene และทีนี้เรามา scene ที่สองปุ๊บอาจจะมีพวกเป็นปุ่มข่าวประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะหรือว่าจะเป็นปุ่มเมนูแต่ละปุ่มเราสามารถใส่ action ได้เหมือนกัน เช่นข่าวประชาสัมพันธ์อาจจะมี action ตัวนี้เราก็ใส่ไป action เป็น go to scene ในหน้านี้คลิกไปให้เป็น scene สามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรายังมีปุ่ม back ปุ่ม next แล้วก็ปุ่ม home อีกด้วย ปุ่ม home คือกลับไปหน้าแรก เราจะต้องเป็น action ปุ๊บ เป็น go to scene ปุ๊บ แล้วก็เป็น scene ที่หนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็ปุ่ม back ก็จะเป็น อ่า เช่น เราจะใส่ปุ่ม back ปุ่ม back คือปุ่มถัดไป เช่น ปุ่ม back ปุ่มถัดไป เราก็ต้องเลือกเป็น action อ่า back จะต้องไปอยู่ scene เอ๊ะ next จะต้องไป scene ที่สาม back จะต้องอยู่ scene อะไรคะ back ก็จะต้องกลับไปเป็น action เป็น scene หนึ่ง อันนี้คือหน้าสอง พอเรามาหน้าสามปุ๊บ อาจจะเป็นหน้า เราจะต้องมี ถ้าสมมุติว่าหน้าสุดท้ายอาจจะมีปุ่มเดียวก็ได้ ก็คือปุ่ม back กลับไป แต่ถ้า back กลับไปกับปุ่ม home ก็ได้นะคะ ในหน้าสุดท้าย อ่ะ ทีนี้เราทำเสร็จสิ้นแล้วทั้งสามปุ่ม ทีนี้เราจะลอง publish ดู อ่ะ publish กด publish เลย อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการ publish นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน เรา publish เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรา publish เสร็จแล้วเรากด preview ถ้า preview แบบนี้มันไม่ขึ้น เราจะต้องแก้ไขปัญหายังไง เรากลับมาที่ reset ใหม่เลยค่ะ reset หน้าเบราว์เซอร์มันใหม่ อ่า พอเรา reset ใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเรา reset ใหม่ เรากด preview อีกครั้ง อ่า กด preview อีกครั้งปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้มาให้เรา
โหลดแอป Zapper ในโทรศัพท์เรานะคะ แล้วเรากดเข้าไปในแอปปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าให้เราสแกนโค้ดที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เรานะคะ อ่ะ รอแป๊บนึงนะคะ อ่า พอได้หน้านี้มาแล้วใช่ไหมคะทุกคน สังเกตดู แล้วเราก็ลอง อ่ะไป อ่า เห็นไหมคะ ไปที่อื่นก็ยังมี แล้วเรากดปุ่ม next ถัดไป อ่า เช่น ปุ่มที่หนึ่งค่ะประชาสัมพันธ์เราอาจจะใส่ข้อความหรือใส่วิดีโอเข้าไปใช่ไหมคะ เรากดลงไป อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะมีหน้านี้ อ่า มีวิดีโอ มีวิดีโอ มีปุ่มนู้นนี่นั่น เมื่อเราใส่ อ่า ทีนี้เราอยากปุ่ม back กลับไป อ่า กลับมาหน้าที่สอง อ่า เราอยากกลับไปหน้าแรก อ่า กลับไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นการใส่ action ปุ่มนะคะทุกคน
อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอแค่นี้ค่ะ มาสอนใส่ action ปุ่มของในการสร้าง Zappar นะคะในสร้างห้องเรียนเสมือนจริงใน Zappar นะคะอ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ